สวัสดีสมาชิกสวนคำทุกท่านนะครับ มาดูทุเรียนนะครับ ต้นที่เราใส่กำมะถันแล้วก็ น้ำหมักนะครับนี่นะฮะเป็นน้ำหมัก จาก ปลาทะเลลึกนะฮะก็เอามาใส่ในต้นนี้นี่แหละนะฮะ ผลปรากฏว่านะฮะก็แลดูปกติอยู่นะครับ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะครับ ก็มีชุดใบออกมานะครับ ยังเป็น ชุดใบใหม่ที่ยังเป็นชุดหางปลาทูอยู่นะฮะ เมื่อคืนก็ตกมาซ้ำนะครับ2 วันแล้ววันหนึ่งแล้วนะครับ เมื่อวานนี้ทั้งวัน นะฮะพักช่วงหนึ่งแป๊บเดียวนะฮะแล้วก็ตกลงมาอีก ก็เปิดแสลมขึ้นนะครับ เพราะว่าให้แดด แผดเผาดินนะครับ ให้มันแห้งเร็วๆหน่อยนะครับ แล้วก็เตียนหญ้าออกนะฮะให้มันโล่งนะครับ ให้มันโปร่ง เพื่อ ลดปัญหาหลายๆอย่างนะครับ ก็คิดว่าน่าจะโอเคนะครับสำหรับต้นที่ใส่กำมะถันแล้วก็ใส่แค่ครั้งเดียวนะครับ ว่าจะเอามาใส่ซ้ำก็ยังพื้นดินยังชื้นๆอยู่นะครับ ก็พักไว้ก่อน แล้วก็ ใส่แค่นี้ไปก่อนดู ว่าจะเปลี่ยนยังไงบ้างนะครับสำหรับชุดใบที่มี บริเวณปลายไหม้ปลายใบเริ่มไหม้เข้ามานะครับ สาเหตุก็จะเกิดจากทางรากนี่แหละนะครับ สำหรับฝนตกชุดนี้เราก็คงจะไม่ให้น้ำไปอีกนานนะครับ เอาจนกว่าว่าดินจะ แห้งนะครับ ถ้าเกิดว่าดินส่วนบนแห้งนะครับ เราจะต้องกางสแลนนะครับ เพราะว่าข้างล่างยังชุ่มอยู่นะครับ เพราะฉะนั้น ให้การระเหยจากด้านล่างขึ้นมาข้างบนนะครับ มันจะได้ชุ่มช่วยนะครับ ถ้าแดดเผาเกินมันก็จะ แห้งเร็วนะครับปลายรากอาจจะมีปัญหาได้นะครับ ก็ส่วนที่เป็นนี่ก็นะฮะที่สอบถามกับอาจารย์กิตติชบุนะครับ ท่านก็บอกว่า ถ้าอาการปลายใบไหม้อย่างเงี้ยนะครับ จะมีปัญหาทางราก นะครับ ปลายรากมีปัญหาปลายรากนะฮะ ก็พยายามอย่าให้หน้าดินแห้งนะฮะ ท่านก็แนะนำมานะครับ สำหรับดินอีสานเราเนี่ยฮะการเซตตัวก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับ ข้างนอกข้างบนเนี่ยจะแห้งเร็วนะครับ ส่วน ด้านล่างเนี้ยมันจะแห้งไม่พร้อมกันนะครับ ด้านล่างจะชุ่มมาก ต้องใช้เวลานะฮะ ถ้าซ้ำเติมมันก็ดีอย่างนะครับ เรา สังเกตแล้วต้นนี้ผมไม่ค่อยได้รดน้ำ นะครับ แต่ว่าเราจะคุม ดินให้ได้นะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าแล้งผมก็คงจะต้องหา เศษไม้เศษอะไรมาเยอะๆนะครับ เอามากองไว้นะครับ เพื่อปกคลุมไม่ให้มัน แห้งนะฮะ อันนี้ต้นนี้ยังไม่ได้ใส่ใบไม้นะครับ นี่ฮะ ก็โอเคสำหรับต้นที่เราใส่กำมะถันกับน้ำหมักนะครับ ก็ต้องคอยศึกษาดูไปเรื่อยๆก่อนว่า ใบ ชุดใหม่นี้ออกมาจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้ฉีดนะครับ ยังไม่ได้ฉีด บิวเลียกับเมตาเลเซียมนะครับสองอย่าง ก็ปล่อยไว้ก่อนนะครับเพราะว่าฝนตกลงมามันก็ชะล้างเหมือนเดิม นะฮะวันนี้ก็อากาศครึ้มๆไม่รู้ว่าจะตกหรือเปล่าก็ต้องรอดูกันต่อไป นะฮะ มาดูต้นใหญ่นะครับก็ เดี๋ยวก็ หลังจากถ่ายวิดีโอเสร็จก็จะปลดสแลนแล้วนะครับเอาสแลนออกเพราะว่า ความชื้นในดินสูงนะครับแล้วก็จะ พอให้ดินมันหมาดแล้วเราค่อยกางใหม่อีกทีหนึ่ง ก็จะลองทำดูอย่างเงี้ยนะครับ ว่าจะดีต่อต้นไหมนะครับ นี่ก็ปีกับอีก ยังจะเข้า1เดือนนะครับเพราะต้นใหญ่จะทัน2ปี2ปี2เดือนแล้วนะครับ ต้นเนี้ยนะครับ ก็ลอง ไม่ใช่ลองปลูกคู่หรอกพื้นที่เรามันน้อยนะครับ มันก็โอเคต้นหนึ่งตายก็เหลือต้นหนึ่ง นะฮะ ว่า ต้นทางนู้นจะปลูก3ปลูกเป็นกอดูนะครับปลูก3ต้นนะฮะ <coughs> อย่างน้อยๆคือมันดีอย่างนะครับเราปลูกคู่ต้นหนึ่งตายก็ยังเหลือนะครับ แต่ชุดแก้มือนี้น่าจะได้ปลูกแซมต้นนู้นนะครับต้นนู้นมัน รู้สึกจะไม่ค่อยเดินเดี๋ยวจะเอาปลูกแซมกันข้างๆกันเลยนะฮะ ลองดูมันจะตัวไหนจะสู้กันได้ตัวไหนจะชนะนะฮะ นะครับสำหรับต้นใหญ่นี้ชุดใบก็เริ่มจะดีขึ้นแล้วนะครับก็ยังมีชุดใบที่เสียหายอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็จะพยายามอัปเดตให้ดูนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบ ก็ผ่านไปเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ชุดใบที่เรารักษาได้นะครับนี่ฮะ เขียวๆอ่อนๆนี่แหละนะครับยาวนะครับ ถ้าไม่มีพวกแมลงนะครับพวกเพลี้ยต่างๆที่มาดูดกินน้ำเลี้ยงนะฮะ ใบเขาก็จะยาวดี นะครับ เราพอจะเริ่มจับจุดส่วนนี้ได้นะครับ ก็ดูจากสวนของ คุณ แหนมเนืองอะไรเนี่ยนะครับประมาณเมือง ชัยภูมิหรือเปล่าเนี่ยฮะที่ท่านได้ถ่ายลงเหมือนกันนะครับก็คือ ชุดยอดหางปลาทูมาแล้วก็รักษา ฉีดยานะครับไม่ให้มีแมลงมาดูดแล้วก็ใบก็จะกว้างแล้วก็ ฉีดฮอร์โมนในการ ฉีดฮอร์โมนเพื่อให้เร่งให้ใบมันแก่ขึ้นแก่อย่างรวดเร็วนะครับ มันก็จะเอา ทันกับแมลงนะครับไม่ให้มีแมลง มากัดกินใบได้ ก็เป็นสูตรของท่านก็เอามาลองปรับใช้ดูนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับความรู้ดีๆนะครับก็ลองมาฝึกมาทำดูนะฮะ สำหรับต้นนี้ ดินผมไปเจอหลายที่มา ก็ได้นะครับมันขึ้นอยู่การปฏิบัติของเรานี่แหละนะครับ บางที่ดินเหมือนกันนี่แหละนะครับดินสภาพเหมือนกันเลย แต่ก็ยังสู้ได้ดีนะครับแล้วก็ไปได้ดีด้วยนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นดินหินดินอะไรมากมายนะครับถ้าเราไม่มีเราก็ใช้ในพื้นที่ของเราแต่เข้าใจให้เข้าใจสภาพ แวดล้อมของมันนะครับไม่ได้ นะฮะ โอเคเดี๋ยวมาดูต้น พวงมณีกับนกกระจิบกันนะครับ ชุดใบสีนี้นะครับออกมาได้ยาวอยู่นะครับ ไม่กระท่อนกระแท่นเหมือนแรกๆนะครับที่โดนแดดเผาแล้ว ช่วง เพี้ยไฟระบาดมากนะครับช่วงหน้าแล้งเมื่อกี้นะครับที่เรา ไม่กล้าฉีดยานะครับ เพราะว่ามีส่วนผสมของน้ำมันในยาพวก กลุ่มยาฆ่าแมลงนะฮะ แล้วทีนี้ก็ เลยมากางสแลนแล้วก็เปลี่ยนมาใช้บิวเลียแทนนะครับ แล้วก็เมตาไลเซียมผสมสารจับใบนี่แหละนะครับ ก็เริ่มจะดีขึ้นนะฮะ ส่วนทั้งฉีดผมก็จะมีอยู่2ใบนะครับก็คือฉีด บิวเลียกับฉีด พวกฮอร์โมนต่างๆนะครับแยกกัน นะฮะ ก็กลัวมีปัญหาก็เลยต้องแยกนะครับ สำหรับต้นนู้นก็ คอมเมนต์ที่ไปดูหลังๆมาก็ เขาก็บอกว่าตายแน่นอนนะครับแล้วก็วิชาการเยอะเกินไปนะครับปรากฏว่ามีใบยาวนะครับเกือบเป็นคืบเลยนะครับส่วนนู้น นะครับเพราะว่าผมวิชาการก็คือการฝังท่อนะครับ ก็ต้องศึกษาเรียนรู้นะครับ ลองดูต้นนี้ก็มีฝังท่อเหมือนกันนะฮะเนี่ย ตรงนี้นะฮะรูท่อน่าจะเป็นนิ้วหนึ่ง ลงไปหารากนะครับส่วนถ้าเกิดว่าฝน มันเยอะจริงๆผมก็ปิดฝายนะครับไม่ให้ฝนตกลงไปนะครับ แต่ผมจะใช้ เอาไตโคโดมานะครับ เอาไตโคโดมานี่แหละ โรยลงไปเลยนะครับเทลงไปในรูเลยนะครับให้ เพราะว่ายังไงมันก็ต้องถึงรากแน่นอนนะครับยาวประมาณสักคืบ กว่าๆเลยนะครับ สำหรับต้นนี้ที่ฝังท่อดู โคนใหญ่นะครับโคนใหญ่เร็วมากประมาณสัก นิ้วนี้เลยนะครับนิ้วเศษๆแหละนะครับ หมดเยอะนะครับ เมื่อคืนก็ซ้ำมานะครับได้น้ำเยอะเลยนะครับพ่อลงไปดูเมื่อเช้าท่วมหัว นะครับก็ถือว่ารอดแล้วนะฮะ มีน้ำรดทุเรียนแล้ว ถ้าพ่อไม่ขุดบ่อ ก็คงจะคุยกันเรื่องทุเรียนไม่นานนะเพราะว่าคงไม่มีน้ำนะครับในการ ที่จะมา ลดนะครับเพราะว่าต้องใช้น้ำ เยอะอยู่นะครับในช่วงหน้าแล้งเนี่ยผมจะลด วันเว้นวันเลย หรือบางครั้งถ้าแห้งก็คือ ทุกวันนะครับแต่เข้าใจแล้วนะครับเข้าใจเรื่องการนี้ฮะ ส่วนนี้ก็จะเป็น ใบไม้นะครับในวิดีโอท้ายๆนี้ก็จะมีนะครับจากที่สูงๆนะครับยุบลงหมดแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัว ว่าจะมีปัญหานะครับผมไม่กลัวแล้วนะฮะ ไปดูที่สวนของ กำนันวิเชียรนะครับที่อยู่อำเภอศรีขอรภูมิเนี่ยนะครับ กองเบลเลอร์เลยนะครับผมก็มาใส่แล้วก็ข้างบนเนี่ยจะเป็นมูล วัวมูลควายนี่แหละนะครับเอามาใส่เลย ผมไม่ได้หมักนะผมใส่ข้างบนเลยนะครับแต่ว่ามันห่างรากหน่อย นะครับนี่ก็น่าประมาณสัก 2-3 เดือนแล้วนะครับน่าจะ ถ้ามีปัญหาคงจะ ไปนานแล้ว แต่สุดยอดของความทนเนี่ยฮะ <laughs> นกกระจิบนะครับ ใบไม่สวยนะครับใบไม่มันไม่วาวเหมือนเขานะครับใบจะสากๆหน่อยนะครับแต่ความแข็งนะฮะแข็งโป๊กเลยนะครับขอบใบอะไรนี่แข็งมากนะครับ สู้ได้ดีนะครับทนมากนะครับ2 ปีก็ค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับต้องรอดู เข้าปีที่3มันไม่ตายก็ถือว่าโอเคนะครับรอดแล้งแล้วผมว่ารอดแล้งแล้วนะครับ หญ้าก็เตียนออกนะครับ เตียนออกนี่หลายวันแล้วแหละแต่ ก็คือ ก็เอาหญ้าเดิมถมลงไปอีกทีหนึ่งทับลงไปเลย นะครับก็คงไม่ทิ้งไตรโคโดมาเหมือนเดิมนะครับ15 วันครั้ง ถ้าขี้เกียจก็เนี่ยฮะโรยลงไปเลยโยนทิ้งไว้รอบๆโคนไว้นะฮะ อันนี้ก็เป็นพวงมณีนะครับ1 เดือนก็ นั่งตามสเต็ปนะครับ นี่ฮะปุ๋ยคิงชบุ นะครับซื้อมาใช้ ดีนะครับเดี๋ยวผมก็จะสั่งมาอีกทีหนึ่ง นะครับรอปุ๋ยหมักเพราะว่าปุ๋ยหมักคอกเราเนี่ยมันใช้เวลานานหน่อยนะครับ ส่วนปุ๋ยพวกนี้เราต้องใช้ เดือนหรือ2 เดือนครั้งนะครับปุ๋ยหมักผมก็คงหมักไว้เป็นปีนั่นแหละนะครับ นี่พวงมณีก็ยังทรงตัวอยู่นะครับ ตรงบริเวณโคนนี้ก็เป็นแอ่งเลยนะครับ เพราะว่าปกติมันก็ไม่แอ่งหรอกเพราะว่าผมเอาเศษใบไม้เศษ ต้นข้าวที่เขาตัดออกเงี้ยแหละนะครับต้นข้าวที่เขาตัดออกเอามาทับ เนี่ยก็เริ่มจะเปื่อยแล้วนะครับ แบบว่าให้มันชุ่มอยู่เลยนะครับ ให้มันเปียกอยู่นั่นแหละนะฮะลองดูตายก็ช่างมัน นะฮะลองดูเพราะว่าสวนของกำนันวิเชียรก็ยังทำได้เลยนะครับเราก็น่าจะทำได้เช่นเดียวกัน โอเคนะครับนี่ก็เริ่มจะยืนต้นได้นะครับไม่เอ็นละนะครับ กุดยอดนะครับกุดยอดสั้นๆประมาณนี้ นะฮะนี่กุดยอดหมดเลย เพื่อให้ลำต้นขยายนะครับ แต่ดินก็ไหลลงไปทับนะครับถมหมดแล้วนะครับบริเวณ หน้าถุงนะครับ ดินเต็มหมดแล้ว ก็ช่างมันให้หาวิธีเอาเอง ปล่อยไปเลยนะครับดินที่ฝนตกลงมามันก็ไหลลงไปนะครับ ไหลลงไปกับน้ำแล้วก็ ตกตะกอนแล้วก็กลายเป็นดินแน่นนะครับหน้าข้างบนเลย ไม่ต้องไปทำมันนะครับลองดูซิมันจะเป็นยังไง ทีแรกก็ไม่ได้ถมมากนะครับเหลือไว้สักประมาณนี้นิดนึง พอดินไหลลงไปเรื่อยๆนะครับเริ่มจะถม ตัวนี้ก็โอเคละนะครับ ตัวนี้ก็มองเท่งไปแล้วนะครับใกล้มะนาวนะครับ ดูดได้อลังการมากนะครับเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนใหม่นะครับ หรือไม่คงจะไม่ปลูกแล้วแหละแถวนี้นะครับ พอแหละ เพราะว่ามะนาว มัน จะตัดก็พอได้ตอนกิ่งอยู่นะครับพอได้ตอนกิ่ง เอาไว้ขายอยู่นะครับพอได้ค่ายา ส่วนต้นนี้นะครับเป็นหลุมตั้งใจให้เป็นหลุมเลยนะครับ ที่แรกก็ไม่ได้ตั้งใจให้เป็นหลุมมากนะครับคือตรงหลุมบริเวณโคลนเลย เพราะว่า มันไส้ที่น้ำไม่เคยอยู่นะครับรดน้ำไม่เคยอยู่แต่ หน้าดิน แห้งแต่ข้างล่างนี้แข็งโป๊กนะครับ มันไส้ก็เลย ยุบลงไปทำเอาให้มันน้ำเนี่ยไหลเข้าโคนอย่างเดียว นะครับแต่พอดี มันเข้าโคนเกินนะครับ น้ำท่วมนะครับต้องมา ทำที่ออกให้นะครับ ก็ไม่เป็นไร นะครับก็ยังดีอยู่ นะครับมีทางออกอยู่นี่มานี่ ไปได้นะครับ โอเค สำหรับต้นเล็กที่ต้นใหญ่ที่มันตายไปนะครับผมก็ ใช้ ต้นเล็กแหละมาเสริมนะครับ เมื่อเช้าก็ <coughs> ลองแกะเชือกดูนะครับ ลองแกะเชือกดูแล้ว ลองขยับดูนะครับรู้สึกจะ เหมือนจะติดอยู่ช่วงนี้นะครับ แต่ก็คือยังไม่รื้อนะครับ รอให้ดูก่อนสักพักหนึ่งนะครับ ในอีกสักประมาณถ้ามันติดแล้วเนื้อเยื่อหุ้มนะครับแต่เนื้อเยื่อส่วนนี้ตายหมดแล้วนะครับ แต่มันจะติดได้ยังไงผมก็ไม่รู้นะหรือว่ามันจะแค่ ติดเชือกรัดอยู่แต่เชือกนี้ไม่ได้แน่นนะครับ ถ้าเราโยกมันน่าจะออกหมดแล้วนะครับมันยังอยู่ ส่วนนี้นะครับ ดูฮะต้นใหญ่ไม่น่าเลย <laughs> ไม่น่าเลยถ้า ได้ลงใหม่ก็คงจะ ทำใหม่นะครับเดี๋ยวจะทำ ในสไตล์ของเราแหละนะครับ เริ่มจะมียอดนะครับ ทีแรกที่ตรงนี้ก็มีใบอยู่นะฮะใบเยอะอยู่แต่ว่า ไม่ได้รดน้ำนะครับไม่ได้รดน้ำถุงที่ถุง แสดงว่ายังไม่ติดนะครับตอนนั้น พอใบร่วงก็ น้ำก็ลดทุกวันนะครับเริ่มจะมียอดใหม่นะครับ ก็ ใช้บิวเลียมาฉีดแล้วนะครับฉีดไว้อยู่ ก็ภาวนาขอให้ติดนะครับเสียดายตอนะครับตอใหญ่มาก นะฮะ แต่ด้านนี้ไม่เหลือแล้วนะครับไหม้หมดแล้ว ไหม้หมดแล้ว ตรงนี้ก็เหี่ยวหมดแล้วนะครับไม่รู้มัน จะติดได้หรือเปล่านะครับแต่ด้านล่างนี้ยังดีอยู่นะครับยังสดอยู่ นะครับเอาเล็บขูดดูยังเขียวๆอยู่ แต่ส่วนขึ้นมาเนี่ยนะครับไม่ แต่ถ้าติดตรงนี้ก็ดีนะครับ แต่ถ้าติดผมก็ได้หั่นตรงนี้ออกนะครับเปิดปาดแผลตรงนี้ออก นะครับตรงที่มันเน่านี่แหละ ขาวๆนี่ก็เป็นไตโคโดมานะครับ เทข้างบนเลยนะครับเทอาบเคลือบเลยนะครับใช้น้ำบันหมาดหน่อยโปะเลย นะฮะ เสียดายต่อถ้าติดได้คงจะโอ้โห นะฮะก็มัดมาเป็นเดือนกว่าแล้วนะฮะ ตัวนี้ นะฮะ เสียดายที่สุดนะครับคิดว่าจะไปได้ดีที่สุด สุดท้ายไม่ใช่นะ มาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ได้ฝนมาก็ทุกอย่างก็เริ่มจะเขียวชอุ่มนะครับ เย็นแล้วก็มี ไนโตรเจนสูงด้วยนะครับ นี่ก็ต้นหนึ่งนะครับ เป็นปีเช่นเดียวกันนะครับ มีอาการ ที่เป็นครั้งแรกครั้งก่อนหน้านู้นนะครับ เป็นท็อปนะครับด้านข้าง นี่ฮะ ตรงดำๆนะฮะตรงดำๆนั้น แตกเลยนะครับมีน้ำไหลเยิ้มแต่ว่าส่วนมากเรามาดูผมก็จะมาดูแต่ท่านนี้จะมองไม่เห็นนะครับ แต่พอต้นมันเริ่มโอเคดีขึ้น มันก็ บาดแผลก็เริ่มปิดนะครับ ตรงนี้ไม่มองไม่เห็นเลยนะครับมองไม่เห็นบาดแผลเลย ไม่ได้สังเกตเลยนะครับมันจะเยิ้มแล้วไหลไปทางนู้นฝั่งนู้น ผมก็ไม่เคยเดินไปอ้อมไปฝั่งนู้นเลยนะฮะ ก็เริ่มมีใบเริ่มใหญ่นะครับเขียว ใช้ได้นะครับ ยอดก็กุดหาย เพราะว่าท็อปกินเริ่มเป็นแต่ยอดลงมานะครับ เริ่มออกตามกิ่งนะครับเนี่ย จากสวยๆนะครับพุ่มใหญ่ แค่นี้นะครับนี่ฮะ สาเหตุที่เป็นด้วยนะครับนี่ ใกล้ถังน้ำ แล้วก็แถวนี้นะครับ พ่อ เอาน้ำใส่ ประมาณสัก 4-5 โมงเช้านะครับจนเที่ยงบ้างเงี้ย เอาใส่ให้วัวกินนะครับ จากนั้นก็ แวะมาหน่อย ฉีดเข้าไป นะครับ บางทีมาเห็นก็โอ้โห น้ำยังร้อนๆนะครับช่วงเที่ยงก่อนหน้าที่จะมีฝนมีพายุเข้ามานี่แหละนะครับ น้ำก็ร้อนนะครับแกก็ฉีดของแกไป เราก็มาคุมแกก็หวังดีนะครับเป็นอย่างนั้นไป บางทีอาจจะหมั่นไส้เห็นมันแห้งนะครับแต่ว่า เราแกไม่เคยมาจับดูดินเหมือนเรานะครับก็เลยไม่รู้ปัญหามัน นะฮะ ก็ เนี่ยฮะแล้วก็ปัญหาที่ฝนตกก็จะเริ่มมีหยดน้ำอยู่เกาะอยู่ตามใบ นะครับอีกสักพักก็จะปลดสแลน นะครับเพื่อให้ดินมัน แห้งนะครับไม่อมน้ำไม่ อมความชื้นอยู่ นะครับ เพราะว่าทุกวันที่กางให้แดดก็ยังจ้านะครับ ดินหน้าดินก็แห้งแห้งจะพอดีนะครับไม่เชิงว่าแห้งมาก จะพอดีชุ่มๆพอดี แต่นี่คือถ้า น้ำเกินกางสแลนให้ด้วยแล้วมันก็จะมีปัญหาเพราะว่าเมื่อวานนี้ตกเกือบทั้งวันนะครับหยุดพักแค่ไม่เท่าไหร่ก็ตกต่อ แล้วก็เมื่อคืนก็มาซ้ำอีกทีหนึ่งก็เลย ต้องถอดออกก่อนนะครับ เราก็ไม่ทราบกันว่าฝนมันจะหยุดช่วงไหนนะฮะแต่ถ้าไม่หยุดเลยก็ต้องเปิดโล่งไว้ตลอดนะครับแล้วก็จะเตียนหญ้าออกอีกทีหนึ่ง นะครับ โอเคนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมนะฮะ มันไม่ได้ perfect ไม่ได้โตเร็วนะครับ หลายๆอย่างที่ใส่เข้าไปเพื่อจะให้มันดูดีแล้วให้มันเป็น step เป็นความรู้ของเราก็ ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะครับก็จะลองทำแล้วก็ ท่านใดที่อยากให้ผมลองอะไรก็มาสั่ง บอกได้นะครับเมื่อวานนี้ ซิลิคอนนะครับ ที่มีส่วนผสมที่มีความสำคัญกับพืชก็สั่งมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะเอามาทดสอบอีกเช่นเดียวกันนะครับให้สมาชิกดู นะครับสำหรับมือใหม่ถ้ามืออาชีพก็ กดทิ้งเลยกดวิดีโอหนีไปได้เลยนะครับไม่เป็นไรนะครับสำหรับคนที่มือใหม่แล้วอยากทดลองอันนั้นอันนี้ดีนะครับ ก็ เข้ามาดูที่วิดีโอเราได้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามนะครับสวัสดีครับผม